วันนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม หมู่ที่ 4 นะครับ ก็ได้ทำการทำธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดแห่งที่ 2 ของภายในอบตท่าข้าม เพื่อประโยชน์กักเก็บน้ำไว้ให้อยู่ใต้ดินนะครับให้ความชุ่มชื้นให้มีน้ำใช้ แล้วก็อยากจะสร้างเป็นโครงข่ายให้กับทั้งตำบลนะครับ ทุกหมู่บ้านให้มีความชุ่มชื้นให้มีน้ำใช้ตลอดไปครับ เพื่อความยั่งยืน
อบตท่าข้าม ยอดเยี่ยม
Quay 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 quay, sao mấy gặp lần đầu mà đầu mình quay quay. Anh ơi anh à, anh có bùa gì mà lại làm em treo.